ขอเจริญสุขเจริญพรเจริญธรรม ศรัทธาญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ วันนี้บันทึกอยู่ที่ วัดโพนลาน บ้านสำบอน ตำบลสองห้องอำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ อาตมาภาพก็ได้เดินทางมาจากขอนแก่น มาเยี่ยมพี่ชายอยู่ที่ บ้านนาสังโทน ทีนี้ญาติโยมวัดบ้านโพนลานขาดพระ ไม่มีพระอยู่วัด ก็พอดีญาติโยมเขาได้ยินข่าวรู้จัก เขาก็หาพระมา ที่จะประจำอยู่ที่วัด โพนลานบ้านสำบอน ท่านผู้นำผู้ช่วยมรรคทายกก็ได้ไปเจออาตมาภาพที่ วัดนาช้างโทน ท่านก็ได้นิมนต์อาตมาได้มาอยู่ที่นี่ คิดว่าพรรษานี้ก็จะจำพรรษาอยู่ที่วัดโพนลาน บ้านสำบอน ตำบลสองห้องอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ อาตมาก็เลยมาได้ สามสี่ วัน วันนี้ก็จะได้อัดคลิปบอกญาติโยมศรัทธา พี่น้องๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ติดตามช่องอาตมาภาพให้รับทราบ ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้จำพรรษาที่ขอนแก่นอำเภอแวงน้อยวัดเก่า ต้องย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่นี่วัดโพนลาน บ้านสำบอนจังหวัดอุตรดิตถ์ ฝากข่าวฝากข้าวถึงญาติโยมเด้อคุณพ่อคุณแม่ ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธา ผู้เคยฟังเทศน์ฟังธรรมนำปีนี้ก็อาจจะเหินห่าง ก็เพิ่งย้ายมาใหม่ บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆบ้านไม่ใหญ่บ้าน ลอยกว่าหลังคา ดูด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขา เมื่อนี้ขึ้นมาหอระฆังนี่ละมานั่งอัดวิดีโอ บอกกล่าว สานิกชน ลูกศิษย์ลูกหาคุณตาคุณยายเคยฟังเทศน์ฟังธรรมนำ เข้าพรรษาปีนี้ อาจจะบ่ได้อยู่แล้วละขอนแก่นอาจจะมาใหญ่ขึ้นมา ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ส่งข้าวส่งข้าวไปดูลูกนักเรียนเคยอบรมธรรมะ เข้าพรรษาธรรมะวันศุกร์ หรือว่าธรรมะสุดสัปดาห์ เคยให้ทำอบรมสอนศีลสอนธรรมลูกๆเด็กนักเรียน แถวขอนแก่นแถวหนองคายแถวหนองบัวลำพู ปีนี้ก็อาจจะเหินห่างหลวงตาก็อาจจะไม่ได้ไป แต่ถ้ามีโอกาสมีเวลาหลวงตาก็จะคืนไปให้ศีลให้ธรรมอบรมศีลอบรมธรรมเหมือนเดิม ตลอดถึงพุทธศาสนิกชน ทุกปีเข้าพรรษาทุกปีอาตมาสิไปจากที่ช่วยวัดนั้นวัดนี้ก็ไม่ออกเนาะ แถวขอนแก่นแถวหนองบัวหนองพูแถวหนองคาย ปีนี้ก็สิเหินห่างเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้ออาจสิบ่ได้ไป เพราะว่าเฮาย้ายขึ้นมาอยู่ทางจังหวัดอุตรดิตถ์มันก็ไกลระยะทางมันไกล ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็สิไปเยี่ยมไปยาม อาเช่นนี้ก็มาบอกกล่าวเราสิบให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คนเราอยู่ที่ไหนเป็นสุขก็ทำใจให้สุข อยู่ที่ไหนใจของเราจะปลดทุกข์เราก็ทำใจให้ปลดทุกข์ ตั้งมั่นในศีลในธรรม มีสติปัญญา ยึดมั่นในสิ่งที่เฮาเสียเคารพสิ่งที่เฮาควรเคารพบูชาสิ่งที่เราควรบูชาครอบครัวเราก็จะเจริญมีความสุขตลอดไปอนุโมทนาสาธุขอเจริญพร